สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่โบค่ะ วันนี้โบจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมงาทอด หรือขนมอีตุย หรือบางที่ก็จะเรียกกันว่าขนมไข่หงส์ค่ะ สูตรนี้แป้งกรอบนอกนุ่มใน กรอบนานไม่อมน้ำมัน พร้อมบอกวิธีการกวนไส้ถั่วให้หวานมันกลมกล่อม ทานคู่กันอร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆจะเอาไปทำกินเล่นที่บ้าน หรือว่าจะทำขายเป็นอาชีพก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ถั่วเขียวเราะเปลือกใช้ทั้งหมด สามร้อย กรัมค่ะ เราจะนำถั่วเขียวเราะเปลือกมาล้างทำความสะอาดสักประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะคะ หรือล้างจนกว่าน้ำจะใสดีเลยค่ะ เมื่อล้างถั่วสะอาดดีแล้ว เราก็จะแช่ถั่วไว้ประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ พอแช่ครบ สี่ ชั่วโมงแล้ว ถั่วก็จะอิ่มน้ำขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็ล้างน้ำอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ ล้างให้สะอาดดีเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปนึ่งให้สุกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ พอนึ่งถั่วสุกดีแล้ว เราก็จะนำถั่วมาใส่ในกระทะเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากให้ไส้ถั่วมีความละเอียดมากขึ้น เราก็นำไปปั่นก่อนได้ค่ะ ปั่นแล้วก็นำมาใส่ในกระทะได้เลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ ใส่หัวกะทิลงไป สองร้อย มิลลิลิตรค่ะ โบใช้เป็นกะทิกล่องเล็กนะคะ ใช้หนึ่งกล่องพอดีเลยค่ะ จากนั้นให้เราเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน กวนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไม้พายหรือตะหลิวเนี่ยบี้ถั่วให้ละเอียดดีนะคะ แล้วเราก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนไปในทิศทางเดียวกัน กวนจนถั่วเหนียวเป็นก้อนแล้วก็ร่อนออกจากกระทะแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็นำถั่วที่ได้มาใส่ในภาชนะค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยเกลี่ยให้ความร้อนออกจากถั่วนะคะ เวลาที่เรานำมาปั้นถั่วจะได้ไม่แฉะติดมือค่ะ ต่อมาเราจะมาเตรียมน้ำเชื่อมสำหรับนวดแป้งกันนะคะ เราจะใช้น้ำ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต้มให้เดือดค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ใส่เกลือลงไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ต้มแค่พอให้น้ำตาลกับเกลือละลายดีก็ใช้ได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะมาเตรียมตัวแป้งกันค่ะ เราจะใช้แป้งข้าวเหนียว สามร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยแป้งข้าวโพด ยี่สิบ กรัมค่ะ ใส่ผงฟูลงไป สอง ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมที่เราต้มเตรียมไว้นะคะ เราจะทยอยใส่ไปทีละเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พายตะล่อมแป้งให้เข้ากันกับน้ำเชื่อมดีนะคะ น้ำเชื่อมตัวนี้เราจะใส่ตอนที่ยังร้อนๆอยู่แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ตัวแป้งของเราเนี่ยสุกบางส่วนค่ะ เวลาที่เรานำไปทอดเนี่ยแป้งก็จะได้ไม่แตกระเบิดเวลาทอดค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไป สี่สิบ กรัมค่ะ โบใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ตัวน้ำมันพืชเนี่ยจะทำให้เรานวดแป้งได้ง่ายขึ้น แล้วก็แป้งไม่ติดมือค่ะ สังเกตดูตัวแป้งนะคะ ถ้าเกิดแป้งล็อตไหนแห้งไปเนี่ย เราสามารถเติมน้ำเพิ่มได้ค่ะ เราจะเติมน้ำแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะนวดจับกันเป็นก้อนได้ค่ะ นวดจนกระทั่งแป้งจับเป็นก้อนดี แล้วก็นิ่มดีแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ต่อมาเราจะมาปั้นไส้ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตัวไส้เนี่ยโบจะปั้นลูกละ ยี่สิบ กรัมค่ะ หรือใครจะกะเอาก็ได้นะคะ ปั้นไส้ให้เป็นลูกกลมๆ แล้วก็เรียงไว้ก่อนค่ะ พอปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไส้มาห่อได้เลยนะคะ เราจะแบ่งแป้งออกมาก้อนละ สามสิบ กรัมค่ะ ปั้นคลึงให้เป็นรูปกลมๆ คลึงให้เป็นแผ่นบางๆดีค่ะ แล้วก็นำไส้วางตรงกลาง ใช้แป้งห่อไส้ให้มิดดีค่ะ แล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆตามใจชอบเลยนะคะ แล้วเราก็นำขนมที่ได้ไปคลุกกับงาขาวค่ะ คลุกให้ติดทั่วกันดีนะคะ แล้วก็คลึงอีกรอบ เพื่อให้งาขาวเนี่ยติดแน่นกับตัวขนมค่ะ เสร็จเรียบร้อย สูตรนี้โบปั้นได้ทั้งหมด สามสิบ ลูกพอดีเลยนะคะ ต่อมาเป็นวิธีการทอดขนมงาทอดนะคะ ให้เราตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันปาล์มลงไป สอง ลิตร จากนั้นเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัด เราก็ใส่ขนมลงไปได้เลยค่ะ เราจะทอดด้วยไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอขนมเริ่มสุกด้านนอกตึงๆตัวดีแล้ว เราก็ใช้กระชอนเนี่ยกดคลึงไปเรื่อยๆค่ะ โบจะทอดครั้งหนึ่งไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเวลาที่ขนมพองขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเต็มกระทะพอดีเลยค่ะ เราก็จะใช้กระชอนคลึงบี้ๆคลึงๆไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้ตัวขนมเนี่ยพองแล้วก็เกิดเป็นโพรงอากาศด้านในค่ะ แล้วก็จะทำให้แป้งเนี่ยไม่หนาไม่เหนียวนะคะ แต่ถ้าเกิดใครทอดไปเลยแล้วก็ไม่ได้คลึงเนี่ย ตัวแป้งเนี่ยจะออกมาหนาแล้วก็เหนียวนะคะ เราต้องใช้วิธีการทอดแล้วก็คลึงไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เราก็ทอดไปจนกระทั่งสุกเหลืองทองได้ที่แบบนี้แล้วค่อยตักขึ้นนะคะ ถ้าเกิดยังขาวๆอยู่เนี่ยก็ทอดต่อไปนะคะ จนกระทั่งเกิดเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยใช้กระชอนตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมงาทอดหรือขนมอีตุย หรือบางที่ก็เรียกขนมไข่หงส์นะคะ บ้านโบเรียกขนมไข่หงส์ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้แป้งบางกรอบ กรอบนอกนุ่มใน ไส้หวานมันกำลังดีค่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมดีมากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ